สวัสดีครับ 581 วันสงครามยูเครนมาถึงทุกวันนี้แอดมินก็พยายามถามตัวเองว่าเราอยู่บนโลกคู่ขนานนี้หรือเปล่าเมื่อแอดมินได้เห็นคลิปหรือว่าอ่านคอมเมนต์ของบรรดากองเชียร์ของรัสเซียมีกองเชียร์รัสเซียบางคนบอกให้แอดมินเนี่ยลืมตามองความเป็นจริงบ้างว่าตอนนี้รัสเซียชนะสงครามแล้วแต่ว่ายูเครนและก็ตะวันตกไม่ยอมรับว่าแพ้รัสเซียยึดยูเครนได้หมดแล้วยูเครนแล้วก็ NATO ย่อยยับหมดทางสู้เราอยู่คนละมิตินี้หรือเปล่ามันเป็นทวิภพนี้หรือเปล่าหรือว่าแอดมินอยู่บนโลกเสมือนจริงหรือว่าตอนนี้แอดมินกำลังฝันช่วยบอกแอดมินทีนะครับด้วยการกดไลค์กดติดตามให้ตัวเลขมันขึ้นแอดมินจะได้รู้ว่าแอดมินเนี่ยยังอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้ทะลุมิติกาลเวลานี้ออกไปแอดมินจะได้รู้ว่าอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงหรือไม่นะครับ คำถามตามมาคือถ้ารัสเซียชนะสงครามแล้วจะรอหาสวรรค์วิมานอะไรประกาศดังๆติดป้ายไวนิลให้ทั่วประเทศไทยให้รู้กันทั่วหน้านะครับแล้วก็ประกาศปลดโวโลดิเมียร์ซีเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนนี้ออกไปแล้วก็ตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ตั้งสวใหม่ร่างรัฐธรรมนูญใหม่เขียนให้ยูเครนเนี่ยเป็นเบี้ยล่างของรัสเซียไปตลอดกาลหรือไม่ก็วางยุทธศาสตร์ชาติสัก 80-90 ปีเพราะว่าวางไว้ 20 ปีไม่พอแน่ถ้ารัสเซียชนะแล้วต้องไปประมาณนั้นนะครับคงไม่มีการรบกันแล้วและรัสเซียไม่ต้องมาสกัดขีปนาวุธแล้วก็สกัดโดรนของยูเครนแล้วรัสเซียไม่ต้องมีความเสียหายแล้วและปูตินเนี่ยก็ออกมาจากหลุมหลบภัยนี้ได้แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังรบกันอยู่รัสเซียชนะแบบไหนอันนี้ช่วยอธิบายให้ฟังทีนะครับ ถ้าจะบอกว่ารัสเซียยึดพื้นที่สี่แคว้นแล้วก็ประกาศผนวกดินแดนมีการเลือกตั้งแล้วอันนั้นรัสเซียพูดเองเออเองนานาชาตินี้ไม่ยอมรับนะครับและตอนนี้ยูเครนโต้กลับเอาคืนอยู่รัสเซียชนะสงครามแล้วตอนไหนใครก็ได้ช่วยบอกแอดมินทีมันชนะสงครามแล้วตอนไหน อันนี้ยังไม่รวมเรื่องรัสเซียจะมาเป็นผู้นำโลกเงินรูเบิลจะมาเป็นเงินสกุลหลักของโลกรัสเซียบอกว่าตอนนี้โลกได้มีหลายขั้วนี่เรียบร้อยแล้วใครก็ได้ช่วยบอกแอดมินทีว่ารัสเซียจะมาเป็นผู้นำโลกแล้วจริงๆเหรอครับเมื่อวานมีข่าวว่าผบ.กองเรือทะเลดำเสียชีวิตจากการโจมตีของยูเครนวันนี้รัสเซียเปิดเผยภาพผบ.ยังมีชีวิตอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณานี้อีกทีเอาจริงข่าวจากรัสเซียไม่ได้มีความน่าเชื่อถือนี่ขนาดนั้น581 วันสงครามยูเครนแอดมินยืนยันว่ายังมีการสู้รบกันอยู่นะครับรัสเซียยังไม่ชนะตอนนี้กองเรือทะเลดำของรัสเซียปั่นป่วนถูกโจมตีนี่อย่างหนักเป็นการโจมตีเชิงลึกที่ได้ผลของยูเครนอันนี้เป็นคำกล่าวของกลาโหมของอังกฤษนะครับตั้งแต่ที่ยูเครนทำลายระบบ S-400 ได้ท่าเรือเซวัสโตพอลก็โดนโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนรัสเซียก็พยายามตอบโต้โดยใช้โดรนบินเข้ามาโจมตียูเครนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับยูเครนเนี่ยสามารถสกัดโดรนได้ 26 ลำจากทั้งหมด 38 ลำรัสเซียพยายามโจมตีท่าเรืออิสมาอิลในแม่น้ำดานูบใกล้กับพรมแดนของโรมาเนียทำให้รถยนต์นี้เสียหาย 30 คัน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บไป 2 รายนะครับนอกจากนั้นรัสเซียก็ยังใช้ปืนใหญ่เนี่ยโจมตีในเมืองโดเนตสทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยนี่2ราย รัสเซียเน้นโจมตีพลเรือนนี้เหมือนเดิมนะครับอธิบายเพิ่มเติมนะครับแคว้นโดเนตสมันจะมีบางส่วนเป็นคนรัสเซียแต่ว่าอยู่ทางตอนใต้ส่วนทางตอนเหนือเป็นชาวยูเครนนะครับแต่ว่ารัสเซียเนี่ยจะเอาทั้งหมดทั้งแคว้นไม่เอาเฉพาะเขตของคนรัสเซียแคว้นลูฮันสก์อันนี้ก็เช่นกันนะครับรัสเซียจึงโจมตีหมู่บ้านในเขตโดเนตสและก็ลูฮันสก์ที่ไม่ใช่คนรัสเซียรัสเซียจงใจทำลายแล้วก็ไล่คนยูเครนนี้ออกไปภาพความเสียหายในยูเครนนะครับก็เป็นภาพเมืองโดเนตสแล้วก็ลูฮันสก์นี่จะเป็นส่วนมากแต่ว่าส่วนอื่นก็ยังอยู่ดีนะครับ ส่วนรองประธานสภาความมั่นคงแห่งรัสเซียอย่างดิมิทรี เมดเวเดฟได้เดินทางเยือนแนวหน้าในโดเนตสก์พร้อมกับบอกว่ารัสเซียรบได้แบบยอดเยี่ยมและก็ยอดเยี่ยมอันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับถ้าจะบอกว่ารบมา581วันแล้วทำได้แค่นี้ปูตินก็คงจะไม่สบายใจคอมมิวนิสต์ชอบฟังแต่เรื่องดีๆอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ากลาโหมของยูเครนเนี่ยรายงานตัวเลขวันที่ 26 กันยายน 2566 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 276,670 นายเพิ่มขึ้น 400 นายรถถัง 4,672 เพิ่มขึ้น 5 คันนะครับยานเกราะ 8,946 เพิ่มขึ้น 19 ระบบปืนใหญ่ 6,299 เพิ่มขึ้น 39 ระบบจรวด 792 เพิ่มขึ้น 1 นะครับระบบป้องกันทางอากาศ 533 เท่าเดิมเครื่องบิน 315 เท่าเดิมเฮลิคอปเตอร์ 316 เท่าเดิมโดรน 4,924 เพิ่มขึ้น 29 ขีปนาวุธร่อน 1,529 เพิ่มขึ้น 11 เรือรบ 20 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิมนะครับพาหนะ 8,763 เพิ่มขึ้น 17 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 925 เพิ่มขึ้น 7 นะครับ ตอนนี้ยูเครนก็ยังสู้อยู่ด้วยข้อจำกัดต่างๆนะครับทำให้การโต้กลับช้ากว่าที่วางแผนไว้แต่ถ้าเราพิจารณาดีๆมันก็ควรทำแบบนั้นเพราะถ้าเร่งรีบเกินไปเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไหนๆสงครามมันก็ยืดเยื้อนี่ไปแล้วต้องเอาความรอบคอบนี่มาก่อนนะครับมุทะลุนี่ไม่ได้ค่อยๆนวดไปรัสเซียก็ไม่ได้แข็งแกร่งนี่ขนาดนั้นระยะยาวไม่แน่ว่ารัสเซียจะได้เปรียบนะครับกองเชียร์รัสเซียต้องลืมตามองความเป็นจริงด้วยจะมาใช้จินตนาการเพ้อเจ้อเพ้อฝันทุกเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ว่าความจริงมันจะเจ็บปวดเสียหน้าขนาดไหนก็ต้องยอมรับมันให้ได้นะครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรัสเซียเป็นคนก่อขึ้นมาเอง